เดี๋ยวไปดูปลาหมอรอพี่หนันนะครับ โอ้ปลากัดตัวเมียไซส์ใหญ่ สวยจังเลยอ่ะ ไม่มีไซส์ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
โอ้ไม่มีเลยพี่วันนี้มีตัวเมียตัวหนึ่งนะ
ตัวเมียตัวหนึ่งคือ
<laughs> ใช่แต่ตาขาวนะ
อ๋อไซส์เล็กตาขาว
ก็มีเป็นปลาลอกใช่ไหม
ปลาลอกเป็นอะไรครับ
ปลาลอกสวยนะ
ขอดูได้ไหมอ่ะมันเป็นอะไรพี่ตัวผู้
ตัวผู้2 นาที2 นาที
ครับผม ตัวเมียตาขาวเป็นยังไง มีฐานหัวด้วยฮะ อุ้ย ผมมาเห็นตัวนี้นะตัวนู้นน่ะแดงๆอ่ะ แล้วมามองตัวเมียตัวเนี้ยสันนิษฐานว่า อาจจะเป็นปลาชุดเดียวกันนะครับสันนิษฐานเฉยๆนะ เพราะมุกเพราะอะไรมันใกล้เคียงกันมากเลยมุกมาร์ก มันเหมือนเป็นลูกผ่าลูกเอฟมาแล้วอ่ะ มีเชื้ออยู่ ดูทรงเครื่องทรงหางมีหัว แต่น่าจะผ่ามาเยอะแล้วดูทรง เนี่ย เหมือนกันเลย มาแล้วปลาลอก
ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยทำไมหลายตัวจังเลยอ่ะ โอ้โห <laughs> นึกว่าตัวเดียว ปลาลอก
ปลาลอกแดงนะพี่แดงเลยแล้วก็มีปลา
ตัวผู้
มีตัวผู้แล้วก็มีตัวเมียติดมาให้สองตัว
ตัวเมียอันไหนพี่
ตัวกำปลา
กำฟ้าตัวไหนแยกให้หน่อย
ใช่ กำปลากับฟาเวอร์ตัวเมียจะไข่แล้วนะ
โอ้ช็อตเหรอ
ใช่ใช่ อันนี้
อันนี้ลูก F2 F3 ไปแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ ลองดู
ราคายังไงอะพี่แล้วตัวผู้เนี้ย
ตัว 200ตัวผู้ตัว 400มี2ตัวแดงแป๊ดเลยนะนี่มัน
200
drop นะ แดงแบบแดงแป๊ด
มันผ่านการ
มัน drop
test หรือยังพี่
ยังไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมปลาบ้านเหรอ
ปลาฟาร์มไม่แน่ใจ
พี่ว่าลุ้นได้ไหม
อะไรนะ
เอาไปลุ้นเชื้อได้ไหม
ไม่แน่ใจพี่ไม่กล้าตี
แต่เขาก็ยังไม่ test เนาะ
มันจานเป็นปลาบ้านนะไม่แน่ใจ
ปลาบ้าน
แต่สีแดงนะ
อ้าว
แดงนี่มัน drop อะ
อืม
ไปลงตู้
สมบูรณ์ดีใช่ไหมพี่
ก็พอได้นะ จริงๆอยากเห็นตอนมันแดงๆนี่มัน drop มันเลย ลำบากสองตัวนี้สวย
อืมเอาตัวเมียเมื่อกี้อยู่ไหน
ตัวเมียเนี่ยตัวหนึ่ง
ยังไม่ไข่ใช่ไหม
เป็นอันนี้ไม่แน่ใจพี่ แต่ตัวนั้นเดือยื่นแล้ว
เอากำฟาให้หน่อยครับได้ครับ ใช่เนาะเอากำฟาตัวหนึ่งแล้วก็ อันนี้ก็ได้พี่
ไอ้ยแป๊บแป๊บ
ตัวผู้เหรอพี่
ตัวผู้
เท่าไหร่ครับ
เอาพี่ เอา35ก็ได้
ไม่สามไปเลย
โอ้สูงแล้วพี่
สองตัว
นี่ไม่เกรงใจเนี่ยทางเกรงใจเนี่ยเอาพวกแล้ว
<laughs>
ใช้ได้ใช้ได้
อ่า แล้วก็ตัวลอก
มีสองตัวเนาะ
ได้ครับ เอาเป็นลุ้นเชื้อดีไหมพี่
ไม่แน่ใจแล้วนี่ผมแต่แดงแดงแป๊ดแดงแป๊ด ตัวนี้ไม่แดงตัวกลางไม่แดงตัวเลย
ตัวนี้มันเทคนกแก้ว
ไม่แน่ใจ
มันเหมือนนกแก้วเลย
น่าจะใช่ มาเลยพี่จะถามได้
ส่วน เอาไปลุ้นดีไหมเว้ย
แต่สวยแดง
รวมเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้
อันนั้นตัว400สองตัว
อันนี้
อันนี้ลดให้อันนี้คิดไปคู่300อันนี้ลดไม่ได้นี่เต็มที่แล้วใน35สองตัว
เป็น700เป็น1,000 แล้ว
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็
ตัวไหนจ๊ะ
สีฟ้าฟ้าน่ะ
สีฟ้าไหนเอ่ยเนี่ย
ที่อยู่ใน
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ในกระบะเนี่ยกระบะใหญ่กระบะใหญ่
ตัวไหนอันนี้เหรอ
นู่นอ่ะที่ตัวในน่ะ
นี่
ใช่
อ๋ออันนี้ตัว400
400
ครับ
แล้วในนี้อ่ะ
จ๋าอันนี้ก็เอาแล้วจ้ะ
อ๋อเอาแล้วเหรอ
อันนี้ก็ได้พี่
อ๋อ เอากี่ตัวสองตัว
ตัวเดียว
ตัวนี้สวยนะพี่
เหรอ
แดงแป๊ดเลย จริง ใช้ได้เลย
จะลองเอาไปเทสดูแล้วเนี่ย
ได้ได้แล้วแต่พี่ แต่บอกแต่สวยทั้งสองตัว
ลองดูก็ได้พี่อ๋อ
สองตัวไหม
ครับผม
ได้อันนี้800สองตัว
ครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้ advance ไปตัวหนึ่งพี่
ฮะ
อันนี้แถมให้ตัวหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้คิดนะ
ได้ได้
โอเคพี่แป๊บ เอาไงพี่เอาอะไรอ๋อได้ได้ได้
ทำไมนี้มันหน้ากบ หน้ากบหน้ากบ
ครับ
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ นี่ฮะคู่ปลาลอก ที่พี่เขาแนะนำให้เอามา พี่เขาบอกว่าแดงครับการันตีว่าแดงจริงนะครับ เอามาแดงจริงๆด้วย แต่ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาเร่งสีมาหรือเปล่านะครับ ผมว่าใช้ได้นะเนี่ยตัวผู้หัวดันดีด้วยแดงครึ่งตัวเหลืองครึ่งตัว มีมุกชัดเจนนะครับถือว่าใช้ได้ ส่วนตัวนี้ ผมเดาว่าเป็นตัวเมียนะ พี่เขาบอกเป็นตัวผู้ทั้งคู่แต่ผมดูจากท่อมองเห็นไหมเนี่ย ผมว่าเป็นตัวเมียผมสงสัยผมก็ทักไปถาม ผมว่าเนี่ยถ่ายรูป ไปถาม3เจ้า คนที่ทำปลาด้วยกันที่เล่นปลาด้วยกันนะครับ3เจ้าตอบมาว่าตัวเมียทั้ง3เจ้าเลยนะครับ เหมือนจะฟุกนะ ถ้าเป็นตัวเมียจริงๆก็ สุดยอดแดงดีด้วย ก็ถ้าเป็นตัวเมียจริงๆก็จะกลายเป็นคู่ผู้เมียปลาลอกชุดเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะลองทำดูนะครับถ้า เป็นตัวเมียตัวผู้เผื่อจะ ได้ลูกและจะคอยดูผลงานเขาด้วยว่าเป็นยังไง ส่วนที่เหลือที่ผมเอามาอยู่ไหนวะเดี๋ยวนึกก่อน ตัวเมียกำฟากับ ตัวเมียช็อตตัวเมียช็อตจุดประสงค์ผมตั้งใจเอามา test F3 ตัวนี้เลยนะครับ แต่กลับไม่ไข่ซะงั้นน่ะนี่ก็อยู่ด้วยกันหลายวันแล้วนะ 2-3 วันแล้ว ท่อก็ยื่นอยู่อย่างนี้แหละ จริงๆจุดประสงค์คือเอามา test แหละครับผมก็ไม่รู้เชื้อสายอะไรเขานะแต่ด้วยความเป็นช็อตตัวมันเล็กความดุมันน่าจะน้อยกว่านะครับ ก็จะเอามา test ตัวผู้ตัวนี้ส่วนตัวนี้ ตัวเมียตาขาว ที่พี่เขาแนะนำตัวแรกเลย ตัวเมียตาขาวผมก็เลยลองเอามาดูนะฮะ โอ้ยมองไม่เห็น ยังไม่ได้ล้างตู้เลย ตาขาวจั๊วเลย มีหัวโหนกหน่อยๆด้วยที่ผมหยิบให้ดูตอนแรกเลยตัวแรกเลยตัวนี้ แล้วก็ส่วนตัวเมียกำฟ้า ผมไปไว้ตู้ไหนวะตัวเมียกำฟ้าอ๋อนี่ตัวนี้ ผมเดานะน่าจะเป็น F2 F2 แล้วแหละเครื่องหางยังพอได้นะครับ ยังพอโอเคอยู่ ตาขาว มุกข้ามหัว เส้นใหญ่ด้วยนี่เป็นตัวเมียกำฟ้า ที่พี่เขาแนะนำมาอีกตัวหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ เอ๊มีตัวไหนอีกหรือเปล่าวะ ตัวเมียตัวเมียตัวผู้โอเคตัวผู้นี่ไง ตัวผู้แดง ผมจริงๆก็เอาตัวผู้แดงมาหลายครั้งนะ มันน็อกทุกครั้งอ่ะแต่มันน็อกช่วงหนาวอันนี้หมดหนาวแล้วไม่น่ามีปัญหา หัวมุกขึ้นหัว ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็พี่เขาให้350 ผมเอามาคู่กันแต่ตัวอีกตัวหนึ่งมันอยู่ตู้ล่างนะ drop ลง drop ลงผมเปิดประตูห้องเลย <laughs> เปิดประตูห้องเข้ามามันก็ดิ้นกระโดดตุบตุบน้ำก็เพื่อม เดี๋ยวหาตู้ใหม่ขึ้นให้เขานะครับมุกเขาก็ข้ามหัวเหมือนตัวบนนะ แดงดีด้วย ใช้ได้ใช้ได้ ผมกะจะลองเอามา test เพราะว่าบ้านผมไม่มี ตัวผู้แดงเอามากี่ตัวกี่ตัวก็สิ้นพระชนหมด ไม่รู้เป็นไรเลี้ยงปลาแดงไม่ได้แต่มันช่วงหนาวแหละตอนนั้น พอหมดหนาวก็หมดเกลี้ยงเลยปลาแดงเหลือแต่ปลามุกที่บ้าน ก็ไว้เทสเชื้อเผื่อได้ลูก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปลาชุดนี้ที่ได้มา ก็จะมีปลาแดง1ตัวแล้วก็ปลาแดง2ตัวตัวเนี้ย drop ผมไว้ตู้ล่างอันนี้ drop ชัดเจนเลยตอนมาหัวดีนะ แต่มุกหัวมุกอะไรยังดีย้ายตู้ก็ไม่น่ามีปัญหาน่าจะดีขึ้น เพราะว่าอยู่ติดประตูตู้ล่างนะครับ แล้วก็จะมีตัวเมียกัมฟา ถ่ายให้ดูอีกรอบ ผมเดาว่า F2 นะครับ มุกเส้นใหญ่ แล้วก็ทีเด็ดคือปลาลอกนี่แหละ ปลาลอก ผู้ เมียแต่ตอนซื้อก็คือผู้ <laughs> พี่เขาบอกผู้ทั้งคู่ อาจจะผมจับให้ดูเลยว่า ใครดูเป็นก็ช่วยดูหน่อยนะ มันจะจับยากนะเนี่ย ก็เป็นตัวผู้ตัวเมีย มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งจับมันก็จะยากหน่อยนะครับ ผมจะเทียบตู้ให้ดูอุ้ย แต่สามเสียงนะว่าเมียทั้งคู่ผมเองอะผมก็ว่าเมียผมถึงทักไปถามเขา เนี่ยฮะ เป็นไงฮะ ท่อมองไม่เห็นฮะ เห็นไหมเนี่ย ท่อ ผมเดาว่าเมียนะครับ ดูความแดงเป็นปลาลอกนะ ลายพีคอกหางสวยเลย ผมก็เดาว่าเมียนะ มันก็ไม่ค่อยชัดเจนนะ อ่ะประมาณนี้แนะนำผมด้วยใครดูเป็น ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับปลาหมอสีนะครับ สวัสดีครับ